กระทรวงการต่างประเทศครับเรื่องต่อไปได้ออกมาชี้แจงกรณีกัมพูชาส่งหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติมาดูรายละเอียดว่าส่งเรื่องอะไรยังไงกันบ้างครับในเรื่องนี้ครับจากการที่เราไปติดตามข่าวไทยกัมพูชาซึ่งข่าวเรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชาก็ออกมาไม่เว้นกันแต่ละวันแล้วครับมาติดตามล่าสุดนั้นเกี่ยวกับไทยกัมพูชานายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้เปิดเผยว่าตามที่ปรากฏข่าวว่าเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรกัมพูชาณนครนิวยอร์กได้ส่งหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติแล้วครับโดยแจ้งความประสงค์ของกัมพูชาที่จะฟ้องร้องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเกี่ยวกับประเด็นชายแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยที่ 7 นั้น ทางด้านเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยณนครนิวยอร์กก็ได้มีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติเช่นกันครับและก็นำส่งแถลงการของประเทศไทยลงวันที่ 18 มิถุนายน 2568 เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงรวมทั้งท่าทีและการดำเนินการของฝ่ายประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับซึ่งเป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศความตกลง MOU ปี 2543 และแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจาทวิภาคีแล้วครับตามที่ทั้งสองฝ่ายคือทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาได้มีการตกลงกันไว้และก็มีพันธกรณีซึ่งกันและกันด้วยซึ่งทาง UNSG ก็ได้ลงทะเบียนหนังสือของทั้งของไทยและกัมพูชาแล้วครับเพื่อเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมที่ 32 ของสมัชชาสหประชาชาติสมัยที่ 79 แล้วซึ่งในหลักการนั้นการเวียนหนังสือของประเทศสมาชิกภายใต้ระเบียบวาระของสมัชชาสหประชาชาติเป็นกระบวนการเพื่อบันทึกข้อมูลหรือท่าทีของประเทศสมาชิกไว้เป็นหลักฐานและทำให้เกิดการรับรู้ของประเทศสมาชิกกันด้วยโดยในกรณีนี้นั้นเมื่อกัมพูชาเขามีหนังสือถึงสมัชชาสหประชาชาติฝ่ายประเทศไทยเองก็ได้ดำเนินการมีหนังสือถึงสมัชชาสหประชาชาติด้วยเช่นกันครับเรียกว่าเมื่อเขามีหนังสือเราก็มีเชกเช่นเดียวกันกับเขานั่นแหละครับก็เพื่อทำไมครับก็เพื่อชี้แจงท่าทีของประเทศไทยและถือเป็นการดำเนินการตอบโต้ของกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองครับพี่น้อง